สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ข้าน้อยก็ได้มาหาหน่อไม้เนาะไปเฮมาเหสีนะครับเขาโทรมาว่าอยากกินแกงหน่อไม้ว้ายฉันก็ไปสับหน่อไม้ไปเก็บยานางอยู่ข้างหัวข้าเจ้ามาก็ปลุกปฏิดานะครับมาแกงหน่อไม้ซอยนะครับปฏิดาก็ลุกกึ้งจังขึ้นมาว้ายพอมาถึงเพื่อเพิ่นตื่นขี้เกียจเงียบ <laughs> ขี้เกียจอยู่ในโถ ข้าน้อยก็ ไทน้ำครับยานางได้มากอะเอามายอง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  ให้น้ำยานางมันออกโอ้ยยองยองยองทั้งขี้มือทั้ง น้ำยานางปนกันมุนเอเล่เลยครับนี่ ฉันก็ ให้พระธิดานะครับตำข้าวเบียร์ให้โอ้ยนางก็ตำหัวสั่นหัวค้อนบุ่นน่ะโอ้นางตำแม่พระธิดาก็ตำยังกักเลยเอาพริกใส่บาดนี่พริกใส่สี่หาหน่วยย่านพระธิดากินน้ำครับจากนั้นน้ำยานางที่ฉันยองใส่ขี้มือครับ น้ำนั่นละก็มากองเอาเศษมันออกเนาะครับ เอาเศษมันออกกองดีๆหยอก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 เอาขี้มือใส่ขวดเล่ขวดเล่ขวดเล่ไปแซ่บคือเก่าล่ะครับขี้มือเจ้าของ เนี่ยเห็นบ่ เป็นไดเลยกองแล้วแล้วก็ เอาน้ำมัน มาเทใส่หม้อขึ้นโอ้ย พระธิดาของฉันก็ตำอยู่หั่นล่ะบ่ทันแหลกจักเชื่ออยู่โอ้ยเหมือนฉันก็ข้างหม้อไว้ ข้างหม้อไว้ข้างนอกก็ข้างหม้อไว้พระธิดาก็ตำอยู่หั่นล่ะตำจนเมียเพิ่นน่ะสองไม้สองมือเหตุสีเพิ่นว่าโทรมาบอกว่า เอาบักพริกหลายๆเด้อลูกโดดหลายๆว่าซั่นว่า ฉันก็กำใส่ให้เลยแหล้ววันนี้ก็มาฮีดผักขา โอ้ยผักขาฮีดผักขาไปหนามกระบาดมือขาหน่อยไปโอ้ยจังไดเนาะแกงเอ่อหน่อไม้ครั้งแรกในชีวิตนี่ จักสิแกงจังไดให้มันแซ่บ หูด ผักขาไป น้ำกับบาดมือไปโอ้ยจะเป็นมันลำบากเนาะส่วนจะได้กินแต่ละมื้อแต่ละคาบนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดตำใดเอาบาดมือ พอเสร็จแล้วจะเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ หน่อไม้ที่พระมเหสี เพิ่นเตรียมไว้ ก็เอามาลงแบ่งออกครึ่งหนึงแล้วว่าจะแกงอีกครึ่งหนึงมื้อหลังแกงไปน้อยเดียวพอมื้อนี้เอาแค่ กินแค่สองสามคนพอหน่อไม้ล้างเห็ด เอาเห็ดมาล้างเพิ่นซื้อเห็ดมาว่า พระธิดาอยากกินเห็ดว่าซั่นว่าฉันก็เอา เห็ดมาล้าง ล้างดีๆเด็ดขาเด็ดแข้งมันออกแต่ว่าเขาบอกว่าให้เอาขามันออกแต่ขาน้อยบ่ได้เอาออกเลย ขาน้อยใส่เบิดทั้งขาทั้งเห็ดทุกอย่างรวมในทีเดียวเลย พอวันนี้ก็น้ำมันเดือดขาน้อยก็เอาหน่อไม้ ที่พระมเหสีตักเก็บมาไอ้ต้มไว้นั่นแหละ เอามาใส่หม้อให้เรียบร้อย บัดนี้ข้าน้อยก็รอให้น้ำมันเดือดดีๆจักข้าวแกงจังไหน ข้าน้อยก็ใส่ใบมะกรูดไปนำ สองสามใบบ่รู้ว่าแกงจังไดเนาะครั้งแรกในชีวิตของข้าน้อย เนี่ย ข้าน้อยก็ใส่บัก หัวตะไคร้ไปอีกคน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 ให้มันเข้ากันเนาะ บาดที่นี่ก็ชูรสใส่เลยของแซ่บใส่หลายๆโลดชูรสนี่ใส่เกียร์ไปพร้อม ใส่เกียร์แล้วก็นี่น้ำปลาเดียกใส่โลดนี่ น้ำปลาปุ๊บขาดบ่ได้น้ำปลาแดกใส่เข้าไปเลยเหสีฉันชอบ เหสีของข้าน้อยชอบขนาดเลย เนี่ยนี่ไฟกับฟดรั่ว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 อู้หอมสามบ้านแปดบ้านผุนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ที่พระธิดาตำไว้ใส่ลงไป อืมมันบ่แหลกไหม ธิดาตำบ่แหลกเอาน้ำมาใส่ คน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  <coughs> อืมสีมันเป็นตาแซ่บเหรอเด้ เห็นบ่สีมันเป็นตาแซ่บสักก็ใส่เห็ด ข้างในก็ใส่เห็ดลงไป อืมใส่ลงไปเต็มหม้ออาญะเลยบัดนี้ ตอนแรกข้าน้อยว่าสิใส่ แค่น้อยเดียว เห็นแล้วก็ใส่เบิดซิเบิ่งโอ้การน้ำปลาใส่น้ำปลาจักหน่อยกันนะ ก็เลยซิดน้ำปลาใส่เข้าไป บัดนี้ใส่ ผักขาเข้าไปบัดนี้ อืมกลิ่นหอมซิมอีกก่อน อืมเนี่ย เนี่ยมเหสีกลับมาก็ซีมว้ายเพิ่นว่าแซ่บขนาด พอซีมเสร็จแล้วก็ เด็ดผักอีตู บานนี่ยอดงามๆอัวๆ ฟดฟดโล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 คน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 ถิ่มผักอีตูใส่อืมกลิ่นหอมสามบ้านแปดบ้าน พี่น้องเอ้ย มาตักเอาก็ละถ้วยเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะปื๊ดแกงครั้งแรกในชีวิตไหม จากนั้นข้าน้อยก็ตักใส่ถ้วยเลยครับเตรียมให้เหสีเพิ่นเลิกงานมามีเมีย ก็เตรียมไว้ให้เพิ่นตักใส่ถ้วยใส่บวงไว้อืมเห็นบ่ตักใส่ถ้วยแล้วเป็นตาแซ่บบ่ข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่งหรอกครับซื้อเอา เนี่ยซีมึงก่อนว้ายแซ่บเหสีเพิ่นได้กินอยู่ <laughs> ข้าน้อยสัตว์ก่อนเลยหิวข้าวแห้ง <laughs> แค่นี้นะครับเด้อ